ากกำลังควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะคะลองตักอาหารที่กินปริมาณที่อิ่มกำลังดี
อืม
อย่าแบบเผื่อนะต่อไปก็ต้องวางแผนอาหารว่าง
ค่ะ
อาการกินอาหารมื้อเล็กๆอะมันก็ดี
อืม
มันก็ดีต่อแบบระบบร่างกายแต่ละวันมันจะช่วยให้แบบมีพลังงานมากขึ้นแต่ถ้าเราจัดสรรกินไม่เป็น
ค่ะ อืม
กินอาหารว่างก็ควรจะเป็นผลไม้หรือว่าจะเป็นสลัดอะไรที่เบาๆมากกว่าขนมก็น่าจะเป็นแบบพวก
ค่ะ
snack ที่ทำจากธัญพืชเนาะอย่างนั้นถึงมันจะได้รสอร่อยกว่าก็ยังดีกว่าพวกขนมอบ
อืม
เคี้ยวที่มันแบบว่ามีแป้งมีแบบผงชูรสอะไรอย่างนี้ใช่
ผงชูรสเยอะ แต่ยังไงต่อให้เป็นขนมยังไงมันก็
ค่ะ
กินไม่มีวันที่แบบจะกินสองชิ้นแล้วพอ มันก็จะกินเรื่อยๆและปริมาณที่มันเยอะเนี่ยแหละมันจะทำให้เป็นตัวดีเลย
มันเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆค่ะ เหมือนกันมันเหมือนแบบติดลมเข้าใจว่ากินแล้วต้องกินต่อต้องกินต่อ
เออ ยิ่งยิ่งเดี๋ยวนี้จะพยายามไม่ซื้อขนมมาใส่ตู้เย็นไม่ซื้อมาเก็บแล้วไม่ซื้ออะไรมาแล้วแล้วก็จะแบบถ้าเกิดดูทีวีหรือว่างอะไรเงี้ยก็จะกินเรื่อยๆแต่ไม่หิวนะ
อืมอืม อืม ใช่ดีที่สุด ค่ะ ตอนนี้จะเปลี่ยนนิสัยตัวเองเป็นชอบไปกินผลไม้แทนคือชอบกินมะม่วงเปรี้ยวกับฝรั่งแต่เป็นฝรั่งที่แบบสุกๆอ่ะเคยกินใช่ป่ะ
เออ อืม อืม
โอ้แนะนำเลยนะคะใช่มันจะมันนิ่มๆแล้วมันก็จะหวานมากหุงทานกับพริกเกลือนะ
นิ่มๆแล้วใช่ไหม อืม
<gasps> อร่อยอย่าบอกใคร
เฮ้ยแต่ฝรั่งมันจะช่วยเรื่องผิวด้วยถ้ากินแล้วผิวมันจะใสผิวเนียน
อืม เหรอเอาวันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยเดี๋ยวต้องรีบเดี๋ยวนี้ต้องรีบไปหาอีกเออ
อืม ใช่ ไปกินอีก
ต้องมาสุกๆนิ่มๆเท่านั้นนะคะอืมอร่อยเชียวละ
นะแต่ฉันชอบกินแบบกรอบๆ
อืมมันแข็งอ่ะ
อย่าพูดได้ไหมตอนนี้มันเที่ยงแล้วแล้วก็
ยังไม่ได้อะไรเลยเอออ๋อทุกคนคงจะหิวเหมือนกัน
หิว <laughs> ได้ข่าวว่ากินข้าวแล้วตอนเช้า
อืมนะนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เรานำมาฝากกัน
ห้าข้อเออ
ใช่บางคนอาจจะมีมากกว่า5ข้อนั้นก็ได้โหบางคนนะเห็นแถวข้างบ้านเนี่ยรักสุขภาพมาก
อืม
ตื่นเช้ามาตี 5:30 6 โมงนี่ก็ต้องออกไปวิ่งละ
จ็อกกิ้ง
เออไปจ็อกกิ้ง แล้วเขาก็จะหาอะไรทำแบบหาอะไรทานที่แบบเฮ้ยมันดีต่อสุขภาพเขาจริงๆใช่เออแต่เขาก็ดูแบบว่าเขาก็ดูมีอายุเยอะแล้วนะแต่เขาก็ยังดูแบบหุ่นดีแบบดูฟิตอยู่เลยอ่ะเออก็คือเขาก็เก่งเหมือนกันนะที่แบบเขาแบบไม่ขี้เกียจอ่ะเขาขยันแล้วเขาก็บริหารเวลาได้ใช่
เฮ้ยแต่อันเนี้ย คือมันเห็นผลระยะยาวจริงๆอืม อืม แต่ อายุเยอะแล้วใช่ไหม เคยดู
คืออันเนี้ยอืม
เคยดูรายการ
ค่ะ
รายการหนึ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อวานหรือว่าเมื่อวันซืนนี่แหละ
อืม
เขาอายุคุณลุงอายุ80ปีแล้ว
อื
แต่เล่นกีฬาทุกวันฟิตเนสทุกวัน
ม จนตอนนี้80แต่ก็ยังดูแข็งแรงอยู่เหร้อ
โอ ยยังหล่อยังแข็งแรงอยู่เลยเป็นคนในวงการนั่นแหละ
อ๋ อ อืมช่วยได้จริงๆนะคะเนี่ย
แบบ แข็งแรงเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยจะเดินประมาณสัก10
ค่ะ
นาทีก่อน
อืม
เดินเดินช้าๆเดินปกติแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ ค่ะไม่อยากจะบอกเลยว่าไม่รู้ว่าแก่แล้วหรือว่าไม่เคยออกกำลังกายคือตอนแรกคือมาตอนเช้าแล้วคือบันไดเลื่อนมันยังไม่เปิดก็เลยแบบตัดสินใจขี้เกียจอ้อมไงก็เลยเดินขึ้นมาเลย
ๆอืม เดินห้าชั้น
ห้าชั้น โอ้ my god
โอ้โห เดินไปข้างหลังไหมแล้วขึ้นลิฟต์อ๋ออันนี้คือรถขา
เปล่าขี้เกียจเดินอ้อม
เดินอ้อมดีกว่านะ
แล้วมันไม่ไหวจริงมันเหนื่อยมากแบบโอ๊ยจะเป็นลมจะเป็นลมนี่เอายาดม
บันไดเลื่อนมันสูงนะ
โอ้มันในลูกสูงนะนึกว่าขึ้นอยู่ดอยสุเทพแล้วนะ รวมๆกันแล้วนี่ขึ้นบันไดดอยสุเทพได้เลยนะเนี่ยเออ
เออ
ไหนเหนื่อยจริงๆ
สูงไม่ ไหวอย่างกับเหมือนพี่กะละแมไงก่อนที่จะอัดรายการต้องวิ่งขึ้นบันไดก่อน
เออ อืม เพราะว่าเป็นการแบบว่าเหมือนกระตุ้นให้แบบว่าหัวใจทำงานเต้นอะไรด้วยใช่ไหมอืม
กี่รอบนะ แต่หุ่นเขา firm นะ หุ่นเขา firm จริง
นี่จะบอกว่าการที่เธอไปเรียนเต้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็สำคัญนะมันช่วยในการออกกำลังกายอย่างมากเลยทีเดียว
สำคัญ ช่วยได้ทุกส่วนเลยอ่ะมันยืดได้หมดเลยเออแต่ก่อนจะเต้นเนี่ยสิ
เออ ใช่ แถมได้วิชาชีพประจำตัว
ครูขึ้นมากดบนตัวฉันนะโอ้จะตาย
ท่านี้เอาไปเต้นในผับได้ไหม
ฮะ
ท่าพวกเต้นเนี่ยเอาไปเต้น
ได้อะแดปได้เออ
ตายละเพื่อนคงหนีหมดนะ
<laughs> นะคะแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเราก็ยังมีสาระดีๆอีกเนาะ
อ่ะ ค่ะ อืม
รอติดตามชมสักครู่ค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือกB1เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง
ค่ะ
Special ดาราอะ
อืม
อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงแรก่ว่าช่วงนี้เนี่ยต้องมีเรื่องดารามาฝากกันอีกเช่นเคย
ใช เราก็จะมีพนักงานพัฒนาการของดา
พนักงานมาจากไหนวะ
พัฒนาการของดารานะคะในแต่ละวันเนี่ยที่เรานำมาฝากกันเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ซ้ำอยู่แล้วบางทีก็อาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชาย
เออ อืม ค่ะ อืม
อาจจะเป็นบุคคลที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วหรือเปล่า
แต่วันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวห้าวๆ
เออ แต่ว่าบางคนก็อยากรู้ไงว่า
เท่ๆ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนไปยังไงเขาเปลี่ยนไปตรงไหนบ้างเออเราจะบอกหรือเปล่าอ่ะเราไม่บอกค่ะเรา
เออ เราให้ดูกันเอง
ดูกันเองแล้วกัน
เออ
นะเออเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันบางทีอ่ะเขาอาจจะทำแค่นี้แต่จริงๆแล้วเขาผอมลงก็ได้เออใครจะไปรู้
เออหรือว่าใช้การแต่งหน้าช่วย
เออใช่ไฮลงไฮไลท์
แต่วันนี้เป็นนักร้อง
วันนี้ใช่เป็นนักร้อง
AF
อยู่สังกัดแบบว่าค่าย AF นั่นเอง
True
ของ True นะคะก็คือสาวพระแพงนั่นเองใครๆที่โดนตีเป็นในลุคสาวห้าว
อื ม ใช่ชอบแต่งตัวเท่ๆห้าวๆหนึ่ง่นึง
เออ ใช ไม่คิดเลยนะว่าเขาอาจจะไปกิ๊กกับผู้ชายได้แต่เขาก็กิ๊กได้
นี่ ก็เหมือนซานิเมื่อก่อนไงที่แบบแต่งตัว
เออ ใช่ เออแล้วเราเคยไปเห็นซานิที่พารากอนเออแบบแต่งตัวแบบผู้หญิงเลยนะแล้วก็มัดผมแบบหางยาวๆขึ้นแบบเฮ้ยใช่คนเดียวกันจริงปะเนี่ย
เท่ๆ และเปลี่ยนลุคแล้ว อืม สวยคือ
เออสวยเลยนะวันนั้นที่เห็นนะ
จมูก แบบว่าพุ่งมากแล้วหน้าก็เล็กอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
อันนี้ก็เป็นพี่น้องในวงการของเขาเหมือนกัน
นั่นแหละนะ ใช่เขาเรียกว่าอยู่ในครอบครัว AF เหมือนกันเนาะแต่ว่าทำสวยแล้วงานก็เข้าเยอะนะจ๊ะ
ค่ะ เออ
เออมีผลงานเพลงก็คือเสียงเขาก็ดีอยู่แล้วเออบวกกับว่าละครเขาก็เล่นได้ใช่ไหมอ่ะฉะนั้นก็มีผลงานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อืม อืม acting เขาก็เลิศเพราะว่าเขาเรียนตอน
อ่า
Academy
อืมเพราะว่าเขาอะผ่านเข้ารอบ100คนใช่ไหมจากตอนนั้นที่เขาประกวด
ประกวด AF นั่นเอง ค่ะ
AF เข้ามา
อืม
แล้วตอนที่เขาแข่งขันนะเขาก็ถ้าเกิดว่าผู้ชมจำไม่ผิดแล้วก็คอยติดตามนะคะเขาอยู่ในเขาเรียกว่าเขาได้ V3 ใช่ไหมเออแล้วหลังจากนั้นเขาก็เหมือนเข้ามาเหมือนแบบแข่งขันน่ะเออใช้แบบว่าร้องเพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเขามีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเยอะ
อืม อืม พรสวรรค์
ใช่ใช่เขามีพรสวรรค์เยอะเนาะแล้วก็แบบว่าหลังจากนั้นก็เหมือนถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งอะไรก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังมีผลงานที่บางทีก็เขาเรียกได้ว่าเยอะกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอีกนะ
อืม คือ พื้นฐาน
อ่า
มันดีอยู่แล้วแค่มาเสริมเติมแต่งนิดหน่อยเออมันก็จะแบบยิ่งดียิ่งขึ้นอืม
ใช่ อืม ใช่ แล้วเรียกได้ว่าเพลงของเขานี่ก็ฮิตเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออแต่ละเพลงเนี่ยที่เขาเคยได้ยินอย่างเช่นเพลงอะไรเนี่ยพูดสี่อุ้ยนี่ตั้งนานแล้วนะปี2554
อืม
เออเพราะว่าเขามีผลงานมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เออเราว่าเหมือนก็เราเคยได้ยินอ่ะนั่นเมื่อก่อนนะยังเคยฟังเลยชอบเขายังชอบร้องเพลง
แต่บางทีฟังแต่อาจจะไม่รู้ชื่อเพลงก็ได้เออเราอาจจะฟังแต่เราไม่รู้
ชอบแนวเพลงแบบล็อกล็อกอ่ะ เออ แต่รู้สึกว่าเสียงเขาก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเป็นแหบๆล็อกๆหน่อยใช่ไหมเออแต่ว่าเขาก็ยังมีผลงานละครตามมาด้วยนะ
ใช่ อืม ค่ะ
เล่นละครก็น่ารักเออแล้วก็อาจจะเห็นแบบซิทคอมตามซิทคอมบ้างอะไรอย่างนี้
เออ ใช่แล้ว
เอออย่างตอนที่เห็นดันเด่นเด่นเด่นเลยก็เป็นเรื่องวุ่นนักรักตลาดรักข้างตลาด
อืม
เออที่เขารับบทเป็นแพรวา
ค่ะ
อืมอันนี้น่ารักเออแบบเป็นสาวห้าวๆนิดนึงนะเออเอ้ยซิทคอมอะไรก็ชอบดูเฮฮาหน้าซอย
อืม อ๋อดูเหมือนกัน
เออตลก
ตลกดีเออ
ช่องเจ็ดเออที่เขาบอกว่ารับบทเป็นโซ่
อืม
อืมนี่ก็เก๋เหมือนกันโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสาวที่มีความสามารถ
ค่ะ
แบบว่าปึ๊กเลยทีเดียวที่เขามีข่าวไก่นี่ด้วยไงตีเอเอฟว่าเออที่เราไม่คิดว่าเขาจะกิ๊กกันได้
อืม อ๋อเออเออเออ พี่น้องวงการเดียวกัน
ใช่แต่ไม่เชื่อไม่แบบตอนแรกๆคือไม่คิดเลยนะว่าแบบว่าเขาจะมีผลงานได้เยอะขนาดนี้เพราะว่า
อืม
AF อะไรเพราะว่า AF อ่ะเออก็แบบอาจจะแบบถ้าเกิดว่าเทียบอะไรเงี้ยคนก็จะเป็นไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ใช่ไหมในเรื่องผลงานเพลงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น
อืม ใช่
อ๋อแบบคุณภาพทีเดียว
แล้ว แล้วคือแบบผลิตนักร้องออกมาเยอะมาก
ค่ะ ใช่ที่เด่นๆเลยนี่ก็คือน่าจะเป็นออฟปองศักดิ์
เออ
เอออันนี้เด็ดจริงๆ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรไหมเออ
เอ้า ไม่ใช่เพลงของตัวเองนะแต่ร้องให้คนอื่นดังได้อ่ะ
โอ้ยแต่ดังได้
เออ
คือแบบเต้นเนี่ยแบบสุดยอดชอบดูเต้นมาก
ใช่ อ้าวเทส
ไม่เอา
เดี๋ยวเต้นให้ดูอ่ะเร็วเร็วเร็วโชว์
ไม่เอาอาย
เอาอาย
อายมาก
เดี๋ยวเต้นกับกระจกนะหืมกระจกใสล้อมรอบนี่เต้นได้
<laughs> แน่นอน
นะ
ต้องมีคนดูเยอะๆถึงจะเต้นได้เออ
เออ แต่มาพูดถึงว่าหน้าตาที่เปลี่ยนไปของเขากันดีกว่าเมื่อก่อนเขาก็จะแบบว่าผมซอยสั้นๆปาดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูร็อกๆอะไรอย่างเงี้ยเออสมัยนี้เหมือนลุคที่โตขึ้นเขาก็แบบว่าเริ่มที่จะแบบว่าเออไม่ดูแบบไม่เปรี้ยวซ่าจนแบบเด็กเกินไปอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยแบบออกแนวแบบเปรี้ยวๆทางตูโตๆบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่เขารับนะคะว่าเขาว่าเสริม
จะโมกเออก็มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดอยู่แล้วเนาะ
เออ เสริมจมูก ใช่
ทำมาแล้วอย่างที่บอกดีขึ้น
ทำแล้วทำแล้วดีขึ้นงานเยอะขึ้นแล้วทำแล้วยอมรับ
งานเยอะขึ้น
เออคนก็ชื่นชมใช่ไหมไม่ใช่ว่าอุ้ยอย่าไปทำเลย
เออ ใช่เฮ้ยก็สวยขึ้นนะก็ทำแล้วสวยขึ้นเออก็
ทำทำไม เออ
โอเคนะทำโน่นนิดนี่หน่อยสวยแล้ว
อยากให้ทำออกมาแบบเป็นธรรมชาติ
อืม
ไม่อยากให้ทำออกมาแล้วดูแบบ
หลอก
ดูโป๊ะ
อืม
ดูแบบดูเฮ้ยแบบเปลี่ยนจากตัวจริงไปเลย
มันไม่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันแบบหน้าโครงหน้าก็ดีอยู่แล้วนะคางเรียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บอกว่าเออเนี่ยอยากจะไปทำคางอีกอยากให้คางดูแหลมก็
อยากทำอีก อืม
เหรอเออก็เลยแบบไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรแต่แค่บอกว่ามันดีแล้วนะเออแต่ก็ยังไปทำปรากฏว่ามันแหลมออกมาแบบ
เออ แหลมไป
เออแหลมออกมาแบบรู้ว่าทำคือแหลมแบบอย่างเงี้ยมันมีแบบเป็นเนื้อออกมาอีกอ่ะ
เอาดารามาเป็นแบบอย่างหรือเปล่า คือดาราที่เขาทำอ่ะเพราะเขาต้องใช้หน้า
ใช่แล้วเวลาเขาขึ้นเข้ากล้องอ่ะ
หาเงินแล้วก็เข้ากล้องมันจะพอดี
มันจะดู ใช่มันจะพอดีในชีวิตจริง
แต่ว่าถ้าคนปกติชีวิตจริงคือแบบมันไม่ใช่อย่างนั้น
เออ ใช่คนดูรู้อ่ะเออ และอีกอย่างเนี่ยเนาะฉีดแบบบางทีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไม่เป็นอันตรายหรอก
คือศัลยกรรมแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบครั้งเดียวแล้วมันจะบางคนไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วมันจะสวยเลย
ใช่เพราะคางศัลยกรรมนี่มันก็ไม่มีใช่ไหมอาจจะมีแค่ฉีดฟิลเลอร์ที่สามารถเติมตกแต่งได้
มีค่ะเสริมเสริมไปเลยมีแต่ว่า นะว่ามันน่ากลัว
แต่อันนี้ฉีดเอาฉีดฟิลเลอร์
ถ้าจมูกมันไม่น่ากลัว
อืม
มันก็แบบมันยังอยู่ตรงนี้เนาะแต่คางเนี่ยมีสิทธิ์ที่แบบ
เนาะทุบได
กระทบได้ง่าย้ง่ายสุด
เออ
จมูกเนี่ยแบบก็ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวนี้แบบว่าใครมาโดนจมูกอะไรเงี้ยถึงจะไม่ถึงจะทำหรือไม่ทำอะไรก็แบบเฮ้ยอย่าอย่ามันเป็นส่วนเออมันเป็นส่วนที่แบบ
ห่วง
ส่วนหนึ่งของใบหน้าที่เหลืออยู่
ทางหน้าทางหน้าเลยดีกว่าถ้าเกิด อะไรยังไงก็อย่ามาทำหน้าฉัน
เออเนาะ
ตัวมันยังรักษาแบบเออมันยังใส่เสื้อผ้าปิดได้แต่หน้ามันปิดไม่ได้
แต่เป็นโรคจิตตั้งแต่เด็กๆแล้วอะคือแบบเหมือนสมัยป .6
ห่วงหน้า
ไม่สมัยป .6 นั่งเรียนอยู่แล้วเพื่อนอะผมอะเข้าใจว่าสมัยเรียนอะเราจะมัดจะเปียจะหวีอะไรอะมันจะได้แค่รอบเดียว
อืม อืม
ถ้างั้นเราก็ต้องแกะใหม่แล้วแม่เราทำให้อะเราก็ต้องแกะใหม่ทั้งหมดเลยแล้วเพื่อนก็จะชอบมาเฮ้ยชอบมาตีผมอะชอบมาแบบว่าเล่นผมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่างเงี้ยแล้วก็เออแล้วก็ร้องไห้มีอยู่ครั้งหนึ่งร้องไห้เพื่อนก็บอกอะไรวะแค่จะเล่นด้วยนิดเดียวทำไมต้องร้องไห้ด้วยหลังจากนั้นก็เลยได้ฉายามาสองฉายา
อืม ใช่แล้วมันก็ยุ่งเหยิง โรคจิต
ฉายาว่าบอบบางกับละมุนละไม
<laughs>
แค่บอกว่าเพื่อนเล่นผมไม่ได้
อ่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ไม่ได้อ่ะ
ใครอยากแกล้งแนทนะคะมาเลย
เออ
หัวนางนี่แหละ
แต่ตอนนี้จ้ามหาลัยสบายใครจะดึงกระชากลากถูเลยเอาไปเลยเต็มที่
<laughs> โอ้เปลี่ยนละ
เปลี่ยนแล้วนะ
อืมนะ
เออเดี๋ยวพบเดี๋ยวเพื่อนไม่ให้เข้าแก๊ง
อืม <laughs> นี่แหละเนาะ
<laughs> ค่ะ
พระแพงใครอยากใครชอบก็ยึดเป็นไอดอลได้นำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับตัวเองใช่แล้ว
อืม ค่ะ ใช่ติดตามผลงาน นางด้วยนะอืม
อืมแต่สำหรับวันนี้ค่ะในเวลาก็หมดลงแล้วแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะนั่นก็คือ
ค่ะ
B1 นั่นเองที่ช่วยคุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ TVD ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ